โบแน่ ว่าให้ป้าบัว ได้ผ่านงานผ่านหยังมันก็หลานก็อธิษฐานแม่ใหญ่ก็อธิษฐานคือกัน แม่ก็อธิษฐานก็เลยว่าลา ขอพรให้ป้าบัวผ่านงานเด้อว่าซั่นดอก บัดนี้ก็เลยว่า ไปจังไดบุก็เลยว่าคันลูกผ่านงานได้ไปได้จุดนี้ สิไปไหว้องค์ปู่เลยว่าจั่งซี้นั่นล่ะได้เว้าไว้แล้วก็เลยมา
แสดงว่าผ่านแล้วใช่ไหมคะ
จ้าผ่านแล้ว
อ๋อก็เลยมันไม่มา
จ้า ก็เลยว่าไว้ว่าสิมาไหว้ซื่อๆบ่ได้ว่าสิเอานางรำดอกแต่ว่ามาแล้วก็เลยเอา
ก็มาเอา
จ้า
อ๋อ
ว่ามาไหว้เพิ่นซื่อๆ
ถือว่าสำเร็จเนาะคุณแม่
นี่แหละ จ้า
อ๋อ
พอดีลูกก็ว่าอยู่แล้วก็เลยว่าเลยบอกให้เขาฟังเขาก็เข้าใจที่จริงลูกก็อยากไปหา
ด้วยนะคะ อืม
บ่ไป เลยลงไป นั่นล่ะก็มีเท่านั้นล่ะจ้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ก็เลยว่า ก็จักไหว้ไปจั่งใดก็เลยว่า ปู่ปาริจิตเด้อคันลูกหลานผ่าน <coughs> ได้งานจุดนี้สิไปไหว้อยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ว่าจั่งซี้ล่ะ ลางคนก็ว่าไปขอพรมันสำเร็จบนเพิ่นไว้แต่มื้อเอาก็บนอยู่บ้านนี่แล้วซั่นเนาะ
อืมคือตั้งจิตเอาเนาะ
แม่นจ้ะ
ตั้งจิตอธิ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ลุงหว่างทำอะไรคะ
จะจัดเบี้ยผักก่อน
หืม
หว่านเบี้ยผักไว้
หว่านเบี้ยผักแบบนั้นเลยบ่ ไม่ต้องทำแปลงเลยบ่
ต้องทำนะเมื่อเวลาเรารดน้ำเมื่อมัน ออกมาแล้วก็จิ้มเอาจิ้มเอาไปปลูก
อ๋อหว่านไว้เดี๋ยวจะไปปลูกอีกต่างหากบ่
เออ หว่านไว้
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ มาดูลุงหว่างนะคะทำหว่านผักแบบสมัยใหม่นะคะ
เดี๋ยวจะว่า
FC ไม่ทำแปลงนะคะ
สมัยเก่า
สมัยเก่าหรือสมัยใหม่
สมัยเก่า
สมัยเก่าบ่ลุงหว่าง
สมัยเก่า
โอ้สมัยเก่า
หว่านแบบนี้เลย
สมัยเก่านี่หว่านแบบนี้บ่ลุงหว่าง
สมัยเก่าเขาจะขุดแล้วทำแปลงแล้วเขาก็จะโรยๆแบบนี้เนี่ย เมื่อเวลามันออกมาเขาก็จิ้มเอาไปปลูก
เหรอ
ลุงหว่านปลูกผักอะไรคะนั่นน่ะ
ผักกาด
ลุงหว่าง
กระดอกบ่
ถ้าเราปลูกกกอกนะเราทำแบบนี้เพราะว่าดินเรานะมันไหล ปุ๋ยฝุ่นนะมันไหลลงมาจากภูเขา แต่ว่าปลูกจำปาดงเนี่ยมันเป็น
นี่เรา อันนี้
มันจะไม่เหมือนที่เราปลูกที่กกอกมันไม่แม่นบุงพประสาน
เราก็เมื่อเวลามัน พอมันออกมาเริ่มโตแล้วเราก็เอามาปลูกแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่
เราจะทำแปลงจะทำแปลงบ่
เออก็จะเอาปุ๋ยมาใส่
โอ้
แล้วข้าวโพดละปลูกหรือยัง
ก็
ข้าวโพดยัง ข้าวโพด
ผักอะไรที่ลูก
อยู่
เออปลูกตรงที่มีน้ำนี่แหละผักบุ้งนะ
อันนี้นะคะคือลุงหว่างนะคะวางแผนที่จะปลูกน้ำ
ผักบุ้งมันชอบน้ำ
ชอบน้ำ
อืม
เออถ้ามันโตมามันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ยังไง โอ
โอ้
ของย่าเป็นแบบนี้บ่ผักกระจ้อนน่ะ
้ มันไม่ได้เป็นรูปมันเป็นถุง
อันนี้ผักกาด
มันเป็นถุงบ่
นี่ผักกาดดอก
อ๋อนั่นแหละผักกระจ้อนน่ะ
ผักกาดดอกแต่ว่าผักค่อยนะผักกระจ้อนอาจจะบอกค่อยเนี่ยว่าผักกระจ้อนมันเป็นแบบไหน
ไม่รู้เลย
<laughs>
ผักกระจ้อน
โอ้
แล้วก็ไปปลูกเป็นแถวเอา
อันนี้เป็นเกษตรแผนใหม่
อืม แล้วก็
เกษตรแผนใหม่
มาดูของย่า อันนี้แตงบ่นี่นะ ป๊าด ปุ๋ยมีแต่ก้อนใหญ่ๆนะ FC ป๊าดคือสีหน่วยใหญ่แท้ ปุ๋ยเต็มเลยนะย่า
ฮะ
ออกมาคือสีอุดมสมบูรณ์
โอ้ย
ปุ๋ยเต็มเลยนี่ออกมาคือสีอุดมสมบูรณ์
โอ้ลูกข่อยใจหายใจ
เบื้องแน่ นี่ตะกองใหญ่ๆ
ก่อนบักใหญ่บักใหญ่
นั่นละก้อนบักใหญ่เลยอุ้ย
นู่นในมืออันผมข่อยพร้อมนะ
อัน ผมพร้อมบ่
ผมแล้วเม็ดบักแตงข่อย
อัน นี้แปลงหยังสันนี่
แตงขี้นก แตงขี้นก
อันนี้แตงขี้นกบ่โอ้
สามกระสอบแล้วค่อยใส่แตงขี้นก
ย โอ้ยมันจังหน่วยใหญ่มันจังกรอบ มันก็สีเข้มเข้มมันๆได้ย่า
ค่อยจะทำสองแปลงนี่ก่อน
นี่มาย่า
แล้วค่อยจะไปหาซื้อขี้ฝุ่นมาแล้ว
ตอนนี้ลุงหว่างก็หว่านเสร็จแล้วนะคะ ก็รดน้ำนะคะ ทำแบบ บ้านๆนะคะ ไม่ต้องทำแปลง ปั่นๆแล้วก็หว่านเลย
นี่แหละ
นะ
อันนี้ที่หว่านอย่างนี้เหมือนกับเราเพาะใส่กระถาง พอมันโตขึ้นมาแล้วก็ จิ้มก็เอาไปจุบจุบใส่ ดินใหม่
นี่หอมนี่ลุงหว่าง
อืม
แบ่งไปปลูกแล้วนี่
เออ
ปลูกอยู่แปลงนั่นล่ะ
ผมแถวๆนี้เลยบ่ เดี๋ยวเราจะสักไม้ไว้ก่อน
มาดูเม็ดผักลุงนี่เด่นผักบุ้งนี่เด่นลุงหว่าง
ที่เลยอันนี้บ่
นี่
แมนบ่
เออเจ้าหาผักบุ้งบ่เห็นบ่
เออ โอ้ยังไม่ได้หา
เออนี
โอ้เอาไป่ว่านแค่นั้น
โอ้ของลุงหว่างเออนี่คะน้านี่
อืมปุ๊เลย
โอ้ยนี่มะระนี่ลุงหว่าง
เออนั่นปุ๊เลยนี่
เอาไว้แกง
เออให้คอยปลูกบ่
ตามดินลงมาเออ
เออคอยสิปลูกมะระนี่คอยอยากได้อยู่
มันเห็นอะไรเห็น ปุ๊รถทั้งกินน้ำเดียวฮะ
นั่นละปลูกกินน้ำกันนี่ละ
เจ้าไปปุ๊เก่ง
นี่ผักหอมนี่
เออปุ๊เลยผักหอมเพนเลย
ผักหอมคอยปลูกหลายแล้ว
ผักชีบ่
นี่ผักหอมปลอมนะ
ผักหอมบ่เนี่ย
ผักหอมปลอม
ผักหอมแบบนี้บ่
มีผักหอมอันที่อันเขาขายคู่กับหางผักอะนะ เออนี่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 
โอ้ผักแทก ใบแทกๆมันบ่
ผักคือจะนะเม็ดแมงลักเม็ดไผ่ตู้
เออผักอีตู้เนี่ยต้องปลูกไว้ได้
ผักชีลาว เออนี่ไงมะเขือเทศนี่ลุงวาง
เออไหมเออ
นี่มะเขือเทศนี่งามแท้
ปลูกเลยเอาไปเลย ผักบุ้งนี่ค่อยละว่านมองน้ำมัน
เออหวานม่องน้ำ
มาหงมาหง
เออ
แต่ต้องไปซื้ออะไรนะ
ผักบุ้งนี่มันนั่นน่ะโดมันเป็นหึงให้ได้
เออต้องไปซื้อ
เฮาเด็ดมันก็แห้งออก
อุ้ยมะเขือ
แบ่งเอาไปปลูกเลยนี่แหละนี่ ผักบุ้งนี่
ค่อยก็ได้ถุงนึงอยู่ไปปลูกเลยพอดีแล้วเออนี่แตงนี่
เออเอาไปปลูกเลย
ให้ค่อยปลูกเลยบ่
เออ
โอเค
มาละครับ
กระดาผู้มาหงนั่นนี่ไปปู
อุ้ยถั่วฝักยาวนี่ลุงวาง
เอาไปปลูกเลย
เอา
<laughs>
มาหุงมันไม่มีหม่องปู
โอ้ เฮ้
โทร
มัน
อันนี้
ไล่บ่
ไม่ได้หม่องปู
นี่ปลูกตามมันนี่แหละนี่
มัน
นี่ตาม เขตอันนี้แหละนี่ปลูกเต็มมันนี่ นี่ปลูกเลย
มาพอสิปูนี่
ปลูกมะฮุงนะ
ปลูกล่อแบบนี้เลย
เจ้ากาแล้วคอยยังเอาน้ำเลือดจากเบนึง
ไม่ได้ว่าเบี้ยสองสามเบี้ยอันนี้เป็นร้อยผูกอยู่นั่น
เออนี่สลัดหอมนี่ มันไม่ได้หลายได้มันไม่ได้หลายได้
10 เมตร 10 เมตร
เออมันได้น้อยได้มันไม่ได้หลายคือเห่า
บ่
เขาบอก10เมตร
ได้
ไหวคือหน่อยแท้
10 กก
เออนี่ผักกาดขาวนี่ลุงว่าง
10กกก็น่าจะ
เออปลูกเลย
6-7 เดือนยังได้กินหมาก
อืม
ผักกาดขาว
กาขาวบ่เลย
กาดกูดเห่านะ
โยอันนี้มันกับมกรากุมภาพันธ์นะมกรากุมโอ้ยกรกฎาสิงหา
เออนี่
หวานหมดเลยลุงพันธุ์
ข้าวเขียวมันยังได้กิน
มะละกอของเราก็พันธุ์แบบมันเกิดเองเนาะเราก็เอามาปลูกเนาะมันก็เลยหน่วยน้อยนะคะ กระเทียมป้าแถวบ้านนะคะแตกยอดโอ้โห ยอดใหญ่ขนาดเลย เอ้ามะละกอนะคะนี่เอ้าหมากนี่คือบ่สมบูรณ์ หมากนี่ก็บ่ค่อยสมบูรณ์คือกันนี่ มันเป็นอะไรน้ำเยอะไปป่ะ ส่วนมากมันอยากเป็นกระเทยมันอยากเป็นตัวผู้ อยากกลายพันธุ์ โอ้ยมะเขือขาวคางกบนะคะนี่ เออมะเขือนี่เรากินกับป่นแซ่บได้นี่
โอ้มันง่ายแล้วมันหาหัวโหน
ส่วนต้นหอมเนาะ
โอ้ยมันก็ไปกลางคืนไม่ได้เลย
งามงาม สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแปลงผักนะคะ
ขี่รถนี่ มีเห็นฮอดนั้น เออรถทาง ต้องเอา
แปลงผัก
มันอ้อ
แม่ดาได้3แปลง แปลงที่4
แห่
โอ้